คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล ในเช้าของวันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2564 ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะขอเฝ้าทูลถามถึงข้อธรรมบทที่ 120 นะเจ้าค่ะ คือลูกยังคงปรารถนาที่จะไขข้อข้องใจถึงเรื่องของพระยาธรรมิกราช องค์ปลอมองค์จริง เพราะว่าในเวลาที่ผ่านมา ก็มีดวงจิตที่เขาก็คิดว่า เขาจะสั่งสมบารมีมาเพื่อที่จะเป็นพระยาธรรมิกราช แต่เมื่อลูกกำเนิดก่อเกิดขึ้นมาแล้ว ดวงจิตดวงนั้น ก็กลายเป็นผิดหวัง เขาก็เลยรู้สึกว่าทำไมจึงไม่ใช่เขา จึงกลายเป็นว่าเขาก็มีจิตที่กลายเป็นฝ่ายมารไป แบบนี้นะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตาแสดงธรรมเรื่องนี้ให้ลูกได้ทำความเข้าใจด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ดวงจิตทั้งหลาย เมื่อรู้ว่ามีการกำเนิดก่อเกิดสิ่งที่ดี ย่อมเป็น ธรรมดาเป็นปกติละลูก ที่จะมีความ ต้องการ มีความตั้งใจ มีความเพียรพยายามที่จะสั่งสมบารมี เพื่อที่จะเป็นสิ่งนั้น บางคนบางดวงจิต ปรารถนาที่จะเป็นองค์พระพุทธเจ้า แล้วก็สั่งสมคุณงามความดี จนเต็มและสามารถเป็นองค์พระพุทธเจ้าได้ ตามที่ปรารถนา แต่เมื่อจิตทั้งหลายสามารถ สั่งสมจนเป็นองค์พระพุทธเจ้าและตรัสรู้แล้วย่อมไม่เป็นปัญหา เพราะย่อมถึงซึ่งความรู้ตื่นรู้แจ้งอย่างแท้จริง แต่ก็ยังมีดวงจิตอีกมากมาย ที่มีความปรารถนาที่จะเป็นองค์พระพุทธเจ้า แต่เขาทั้งหลายเหล่านั้น ก็สั่งสมความดีมาไม่มากพอ จน มาติดอยู่แค่ ถือดียึดดี หลงดี ก็เลยคิดว่าตนนั้นเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ยกตนขึ้นเทียบองค์พระพุทธเจ้า แล้วก็เลยคิดว่าตนนั้น ก็เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกันเช่นเดียวกัน ทีนี้ก็เลยกลายเป็น พระพุทธเจ้า องค์ปลอม กลายเป็นผู้หลงดียึดดียกตนเทียบเท่าองค์พระพุทธเจ้าไป ก็เลยหลงทางไปก็มีอยู่มาก ในวัฏสงสารนี้ ดวงจิตที่หลงทางนึกว่าตนเป็นพระพุทธเจ้า มีอยู่มากลูก ดวงจิตที่หลงทางนึกว่าตนนั้นเป็น องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว ก็มีอยู่มากลูก ดวงจิตมากมายที่หลงทาง นึกว่าตนเป็นองค์พระอรหันต์แล้วก็มีอยู่มากลูก ฉะนั้นพระยาธรรมเอ๋ย ความจริงก็คือความจริงนะลูก ความจริงไม่อาจเป็นปลอมได้ สิ่งที่มันเป็นของจอมปลอมไม่อาจเป็นจริงได้ เพราะความจริงดวงจิตที่ถึงต้องหลุดพ้นแล้วเท่านั้น ดวงจิตที่คิดว่าถึงแล้ว ย่อมไม่หลุดพ้นหรอกลูกถ้าเป็นแค่ความคิดความเห็นความเข้าใจของตน ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย จึงเป็นปกติธรรมดาละลูก เมื่อรู้ว่าความดีอันสูงสุด คือการบำเพ็ญเป็นองค์พระพุทธเจ้า เมื่อรู้ว่าความดีอันสูงสุด คือการมีองค์แทนองค์พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในกึ่งพุทธกาลคือพระยาธรรมิกราช ความจริงคือ สิ่งที่เป็นเหล่านั้น ได้เป็นอย่างแท้จริงได้ถึงแล้วอย่างแท้จริง เช่นองค์พระพุทธเจ้าก็จะต้องตรัสรู้ได้อย่างแท้จริง จึงเป็นองค์พระพุทธเจ้าได้ องค์พระยาธรรมิกราชก็จะต้องเป็น ผู้กำเนิดก่อเกิดจากองค์พระพุทธเจ้า และลงมาเพื่อประกาศธรรมแทนในกึ่งพุทธกาล แล้วก็สามารถที่จะทำกิจทุกอย่างตามที่ ควรที่จะทำและดำเนินไปเป็นเหตุเป็นผลเป็นขั้นเป็นตอน จนสามารถที่จะค้นหาวิธีต่างๆได้สำเร็จพิสูจน์ตน จึงจะเป็นจริงได้ลูก และต้องไม่มีความลุ่มหลง ในตนยกย่องตน ไม่มีความหลงคือการพาให้ผู้อื่นหลงทางตามอยู่ในนั้น ความจริงต้องกระจ่างแจ้งเช่นนี้ จึงจะเป็นพระองค์จริงได้ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย การที่จะมีความดีสูงสุดเกิดขึ้น คือองค์พระพุทธเจ้าองค์พระยาธรรมิกราชก่อเกิดขึ้นในกึ่งพุทธกาล องค์พระอรหันต์ ผู้หลุดพ้นแล้วห่างไกลจากกิเลสแล้วสิ่งเหล่านี้ คือสิ่งสูงสุดสิ่งที่ควร กราบไหว้บูชา ดวงจิตทั้งหลายก็ย่อมมีความปรารถนาที่จะ เป็นสิ่งเหล่านี้ แต่บุคคลผู้เป็นย่อมอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ บุคคลผู้ปรารถนาจะเป็นและก็ยังไม่เป็นย่อมมีความปรารถนาและอยากจะเป็น และย่อมมีความหลงในความเป็นเป็นธรรมดา ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย จึงมีกลุ่มดวงจิตมากมายที่เขาเหล่านั้น ก็จะมีความปรารถนาที่จะมาเป็น สิ่งที่ดีที่สุดทั้งหมด ด้วยการปรารถนาเป็นองค์พระพุทธเจ้าบ้างองค์พระยาธรรมิกราชบ้าง องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์พระอรหันต์เจ้า ปรารถนามากมายละลูก แต่ใครจะทำถึงทำได้หรือไม่เท่านั้นเอง จึงเป็นธรรมดาละพระยาธรรมเอ่ย ที่ถ้าหากว่าจะมีดวงจิตใดสักดวงจิตหนึ่ง ปรารถนาจะเป็นพระยาธรรมิกราชองค์ต่อไป ปรารถนาจะเป็นพระยาธรรมิกราชจึงสั่งสมคุณงามความดีมาเพื่อจะเป็น แต่ลูกเอ๋ย องค์พระยาธรรมิกราชนั้นกลับแตกต่างจากองค์พระพุทธเจ้า และองค์พระอรหันตสาวกรวมถึงองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าตรงที่ว่า องค์พระยาธรรมิกราชนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการสั่งสมบารมี ของดวงจิตใดดวงจิตหนึ่งในวัฏสงสารนี้ลูก แต่ก่อเกิดขึ้นจากการ ที่พุทธาภิเษกจากองค์พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆ พระอรหันต์และผู้หลุดพ้นทั้งหลาย ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ยและต้องก่อเกิดหลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วด้วย ฉะนั้นจึงไม่ได้กำเนิดก่อเกิดจากการสั่งสมบารมี จึงแสดงว่าต่อให้จะบำเพ็ญบารมีสั่งสมมากเพียงใด ก็ไม่อาจเป็นพระยาธรรมิกราชได้ บุคคลผู้ที่ มีความใฝ่ฝันเช่นนี้จึงเป็นบุคคลผู้หลงทาง บุคคลผู้ที่มีความตั้งใจจะเป็นพระยาธรรมิกราช จึงเป็นผู้ที่หลงไปแล้วเท่านั้นเอง ขอให้ลูกทั้งหลายจงรักษาความดีเอาไว้ และคลายความอยากเป็นพระยาธรรมิกราชออก เพราะพระยาธรรมิกราชจะก่อเกิดขึ้นจากดวงจิต ที่เกิดจากพระพุทธเจ้าเท่านั้นและต้องเป็นพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ไปแล้วพระองค์นั้นๆเท่านั้น ฉะนั้นลูกทั้งหลายจงคลายออก จะได้ไม่ฝึกจิตของตน จนกลายเป็นมนทิฏฐิอัตตาตัวตนการหลงตนยึดตนยกตนให้เป็นใหญ่ และสุดท้ายเมื่อไม่เป็นไปตามที่ใจปรารถนา เกิดความผิดหวังก็เลยกลายเป็นฝ่ายมารไปซะอีก เช่นนี้ล่ะลูกเอ๋ย พระยาธรรมเอ๋ยฉะนั้น จึงเป็นธรรมดาละลูกที่จะมีดวงจิตทั้งหลาย ที่ปรารถนาจะสั่งสมคุณงามความดีบำเพ็ญมา เพื่อเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่จะเป็นได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับความจริงคือตนนั้น ทำสำเร็จหรือเปล่า ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นพระพุทธเจ้าหัวแดงหัวเขียว คือพระพุทธเจ้าองค์ปลอมกลายเป็นมารมิจฉาทิฏฐิ กลายเป็นมาร ที่มีอัตตาตัวตน ที่ใหญ่มาก และจะเสียเวลาอยู่ในวัฏสงสารนี้ยาวนาน กลายเป็นผู้ปรามาสต่อองค์พระพุทธเจ้าไปโดยไม่รู้ตัว จะกลายเป็นพระอรหันต์องค์ปลอมขึ้นมา จะกลายเป็นพระยาธรรมิกราชองค์ปลอมขึ้นมา จะกลายเป็นเจ้ามนทิฏฐิต่างๆทั้งหลาย แล้วก็จะติดอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งของวัฏสงสารไม่หลุดพ้นไปได้ ฉะนั้นลูกทั้งหลาย จงทำความเข้าใจ ตามนี้เถิดว่าการปรารถนาย่อมปรารถนาได้ แต่ต้องทำให้ถึงจริงๆเมื่อถึงแล้วย่อมอยู่เหนือการถึง ย่อมหลุดพ้นและถึงนิพพานไม่ใช่เป็นตามแค่ความคิด หรือความเห็นของตน และองค์พระยาธรรมิกราชไม่ได้เกิดขึ้นจากการสั่งสมบารมีของใคร แต่เกิดขึ้นจากองค์พระพุทธเจ้าฉะนั้น ดวงจิตใดก็ตามที่ปรารถนาจะสั่งสมบารมีเป็นพระยาธรรมิกราช ถือว่าหลงทางผิดทางแล้วลูก ต้องปรับใหม่แก้ไขจิตใหม่ และสั่งสมความดีไป เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน ทำเช่นนี้อย่างนี้ย่อมจะดีกว่า นั่นก็เพราะว่าบุคคลผู้จะเป็นพระยาธรรมิกราชได้นั้น จำเป็นที่จะต้องเป็นบุคคลผู้มีพลังบารมี เทียบเท่ากับองค์พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ซึ่งตรัสรู้ไปแล้วด้วย ฉะนั้นองค์พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ย่อมไม่อาจมีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่เกิดขึ้นซ้ำกันถึงสองพระองค์ในยุคนั้นๆฉะนั้นองค์พระพุทธเจ้าจึงสร้างดวงจิตสมมุติขึ้นมา และพระองค์ทรงดูแลทุกกิจการงานขับเคลื่อน รวมถึงพระธรรมที่แสดงจึงมาจากพระพุทธเจ้าทั้งหมด จึงไม่มีจิตอื่นมาแทนได้ นอกจากจิตที่มาจากพระพุทธเจ้าโดยตรงเท่านั้น จงทำความเข้าใจเช่นนี้ลูก และลูกก็จะไม่เป็นผู้หลงทาง ผู้สั่งสมบารมีแบบลุ่มหลง ผู้ยกย่องตัวเองแบบลุ่มหลงและพาให้ผู้อื่นหลงทางไปด้วยจะหลงทางกันไปใหญ่ลูกเอ๋ย ต่อไปประการที่สอง ลูกทั้งหลาย สามารถที่จะสั่งสมความดีให้เหมือนแต่ละพระองค์ได้ ก็คือสั่งสมบารมี แบบองค์พระพุทธเจ้า สั่งสมบารมีแบบองค์พระอรหันต์เจ้าสั่งสมบารมีแบบ องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าหรือแบบพระยาธรรมิกราช สามารถที่จะทำความดี เหมือนแบบที่ท่านทั้งหลายนั้นทำแต่ ไม่ควรเปรียบเทียบ ว่าเราก็เป็นเช่นนั้นเราก็เหมือนเช่นนั้น เราก็คือสิ่งนั้น เป็นต้นลูก คือเราทำความดีเหมือนองค์พระพุทธเจ้า พระองค์ท่านทรงสอนสั่งให้ทำอะไรแบบไหนยังไงเราทำตามทำเหมือนได้ แต่จงอย่ายกตนเปรียบเทียบว่าเราคือพระพุทธเจ้าแล้วเพราะเราก็ทำความดีเหมือนท่าน จง เรียนรู้ที่จะทำความดีเหมือนแต่อย่ายกตนเปรียบเทียบลูกจะเป็นวิบากกรรม ที่ทำให้ตนนั้นเกิดการปรามาส และจะทำให้ตนหลงทางไปสู่ การหลงดียึดดีมีทิฏฐิอัตตาตัวตนไป จงทำความดีเหมือนองค์พระอรหันต์ แต่จงอย่าเปรียบเทียบตนกับองค์พระอรหันต์ เมื่อตนสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ตนก็จะเป็นพระอรหันต์ในแบบของตน เมื่อตนนั้นสั่งสมความดีเต็มแล้ว ตนก็จะไม่เปรียบเทียบเขาไม่เปรียบเทียบเราอีก ฉะนั้นลูกเอ๋ย ทำดีให้เหมือนได้แต่อย่าเปรียบเทียบลูก จงทำความดีตามพระยาธรรมิกราชที่พาลูกทั้งหลายทำเหมือนได้ทำตามได้ แต่อย่ายกตนขึ้นเทียบพระยาธรรมิกราช และอย่ายกตนว่าตนก็เป็นเหมือนกันกับพระยาธรรมิกราช มันจะเป็นกรรมที่ส่งผลมา ทำให้ตนนั้นหลงทาง พาให้คนอื่นหลงทางแล้วก็จมกันไป สู่ทิศทางที่ผิด จะไปไม่ถึงความหลุดพ้นจะเสียเวลา อยู่ในวัฏสงสารนี้ ฉะนั้นประการที่สองนั้น ให้ลูกทั้งหลายทำเหมือนได้แต่อย่าเปรียบเทียบ ทำเหมือนแต่ไม่ใช่ทำเท่า ทำอาจไม่เท่าหรอกลูกแค่ทำเหมือนเท่านั้นไม่มีทางที่จะทำได้เท่ากัน ทำเหมือนได้เส้นทางที่ท่านชี้ทาง และทำตามไปจนกว่าตนจะหลุดพ้นจากความทุกข์เท่านั้น อย่าไปเปรียบเทียบเขาเปรียบเทียบเรา ถ้าไปเทียบกับสิ่งที่ ท่านนั้นสั่งสมบารมีไว้มากแล้ว ก็จะเป็นโทษเป็นกรรมกลับมาหาตนและจะก่อให้เกิดความหลงนึกว่าตนนั้น ก็เป็นเสมอเหมือนกันกับองค์พระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ กับพระยาธรรมิกราชโดยที่ตนนั้นไม่ได้เป็นถึง แต่ก็คิดว่าตนถึง ก็จะหลงทางไปเป็น พระพุทธเจ้าหัวแดงหัวเขียวพระยาธรรมองค์ปลอมจะกลายเป็นพระอรหันต์ปลอมๆแล้วก็ติดกันอยู่ในสมมตินี้ แล้วก็หลงเวียนว่ายตายเกิดหาที่หลุดพ้นไม่ได้ไม่เจอลูกทั้งหลาย จงพิจารณาให้ละเอียดอ่อนเถิด ธรรมเหล่านี้นั้นละเอียดอ่อนยิ่งนัก ลูกทั้งหลายจงพิจารณาให้เห็นให้กระจ่างแจ้ง แล้วลูกก็จะเป็นผู้ไม่หลงทาง ต่อไปประการที่สาม ความยิ่งใหญ่ย่อมต้องไม่มีความหลง ไม่มีความปรารถนาที่จะเป็นอะไรทั้งหมดแล้ว บุคคลเมื่อประพฤติปฏิบัติและฝึกฝนตน จนถึงซึ่งความ ที่เป็น ผู้ที่ ในสมมติยกย่องว่าใหญ่แล้วนั้น เช่นการเป็นองค์พระพุทธเจ้าก็ดี การเป็นองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์พระอรหันต์เจ้า หรือเป็นพระยาธรรมิกราช การเป็นอะไรก็ตามที่โลกสมมุติก็สมมุติให้ยิ่งใหญ่ บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นพูดถึงแล้วนั้นย่อมไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นยิ่งใหญ่ ย่อมเห็นเป็นเพียงเรื่องปกติธรรมดาของโลก ย่อมเห็นเป็น ที่หลุดพ้นเกิดขึ้นแล้วอยู่กับตน และไม่เห็นว่าเป็นอื่นนอกเหนือจากความพ้นทุกข์แล้วเท่านั้น ย่อมไม่เห็นว่าอะไรใหญ่อะไรเล็กอะไรดีไม่ดีในวัฏสงสารนี้ เพราะตนเห็นความหลุดพ้น อยู่กับตนแล้วเท่านั้น ฉะนั้นจิตที่ยังหลงอยู่ว่าตนเป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนี้ ใหญ่อย่างนั้นใหญ่อย่างนี้จิตเหล่านี้ย่อมหลงทาง และตกเป็นทาสของมารลูกทั้งหลายเอ๋ย ต่อไปประการที่สี่ ความหลงจะพาให้ลูกทั้งหลายนั้นเสียเวลาลูกเอ๋ย การหลงชั่ว ทำให้ตนนั้นเสียเวลาแต่ตนก็ยังรู้ว่ามันคือการหลงไปในทางที่ไม่ดี บุคคลผู้หลงทางและรู้ตัวว่าหลงทางก็อาจมีการแก้ไข และเปลี่ยนแปลงตนเองสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้อย่างรวดเร็ว บุคคลผู้หลงทางแต่ไม่รู้ว่าตนหลงทาง ย่อมมีความมั่นใจในตัวเองและก็ไปเรื่อยๆตามทางเส้นนั้นโดยไม่รู้เลยว่าหลงทาง ย่อมเสียเวลามากกว่าบุคคลผู้รู้ตัวว่าหลงทาง ฉะนั้นหากลูกทั้งหลาย หลงไปเป็นพระยาธรรมิกราชองค์ปลอม หลงไปเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปลอมพระอรหันต์องค์ปลอมหลงไปเช่นนั้นอย่างนั้นย่อมเป็นผู้เสียเวลา ฉะนั้นให้ลูกทั้งหลายจงพิจารณาให้ดีถึงข้อธรรมเหล่านี้ การที่ สิ่งใดสิ่งหนึ่งในสมมุตินี้สมมุติว่าเป็นสิ่งที่ดียกย่องเชิดชู ย่อมเป็นธรรมดาที่ดวงจิตทั้งหลายปรารถนาที่จะเป็นหรือทำตาม แต่ให้ลูกทั้งหลายฝึกฝนให้สำเร็จตามให้เป็นตามให้ได้อย่างแท้จริงเช่นองค์พระพุทธเจ้าองค์พระอรหันต์ องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าสามารถบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็น และให้เป็นให้ถึงให้ได้อย่างแท้จริงนะลูก ไม่ใช่เพียงแค่ปรารถนา ทำดีนิดหน่อยก็ยกตนขึ้นเทียบ แล้วก็คิดว่าตนเป็นก็หลงทางไปส่วนองค์พระยาธรรมิกราช ไม่อาจเป็นจากการสั่งสมบารมีของใครจงล้มเลิกความคิดนี้เสีย เพราะไม่อาจเป็นเช่นนั้นได้ลูกองค์พระยาธรรมิกราช เป็นขึ้นมาจากองค์พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆที่ตรัสรู้แล้วพุทธภิเษกขึ้น เพื่อวางแผนการเผยแผ่ธรรมเท่านั้น และให้ลูกทั้งหลาย จงปลุกตนให้ตื่นจาก ความลุ่มหลงเหล่านี้ ทำความดีเหมือนที่ท่านทำแต่อย่าเปรียบเทียบว่าตนนั้นก็เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน จะหลงทางลูกเอ๋ย บุคคลผู้ยิ่งใหญ่แล้วย่อมไม่หลงไม่ยึดในสิ่งที่เป็น ในสิ่งที่คิดว่ายิ่งใหญ่เหล่านั้นในสมมุตินั้นทั้งหมด เพราะเห็นแต่ความพ้นทุกข์เท่านั้นที่สำคัญ ลูกทั้งหลายรู้ตัวว่าหลงทางรีบกลับรีบแก้ไข ก็ดีกว่าคนที่หลงทางแล้วก็ยังไม่รู้จักปรับจักแก้ไข ก็ยังไม่รู้จักปรับเปลี่ยนตนเอง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นวันนี้พระยาธรรมิกราช ได้เฝ้าทูลถามถึงธรรมละเอียดเหล่านี้ เพื่อที่ให้ลูกทั้งหลาย จะได้รู้จักพระยาธรรมิกราช รู้การหลงทางหลงนึกยึดว่าเป็นพระยาธรรมก็ดี เป็นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ หรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่คิดว่าดีด้วยความคิด จะได้ทำความเข้าใจและคลายความหลงซะ จุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดก็คือความพ้นทุกข์เท่านั้นแหละลูก องค์พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วพระองค์หนึ่งบนโลก จะไม่มีพระองค์ต่อไปเกิดขึ้นซ้ำ องค์พระยาธรรมิกราชก็เกิดขึ้นจากองค์พระพุทธเจ้า จะไม่เกิดขึ้นจากการสั่งสมบารมีของใคร องค์พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นองค์พระยาธรรมิกราชเกิดขึ้น ก็เพื่อจุดช่วยลูกทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ไม่ได้มาเพื่อยิ่งใหญ่กว่าใคร ฉะนั้นลูกทั้งหลายจงทำความเข้าใจแค่นี้ และปฏิบัติตามให้พ้นทุกข์นั่นแหละลูก คือสิ่งที่ง่ายที่สุด และคือหนทางที่ไม่หลงทางไม่เสียเวลา ลูกจงดำเนินตามเถิดนะ เพราะองค์พระพุทธเจ้าหรือพระยาธรรม ก็ไม่ปรารถนาที่จะใหญ่กว่าใคร แค่ปรารถนาให้ลูกทั้งหลายพ้นทุกข์เท่านั้น
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการสั่งสมบารมีเพื่อเป็น พระยาธรรมิกราชนั้นไม่มี การสั่งสมบารมีเป็นพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันต์ก็ย่อมสามารถเป็นไปได้แต่ต้องทำให้ได้จริงๆ ไม่ใช่แค่คิดหรือเปรียบเทียบ ก็จะกลายเป็นโทษเป็นกรรมไปอีก ลูกพอจะเข้าใจว่าความดีใครก็ปรารถนา แต่ทุกคนต้องทำให้ได้ให้ถึงอย่างแท้จริง วันนี้ลูกกราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตานะเจ้าค่ะ ลูกคงต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ ลูกจะน้อมเอาธรรมนี้ไปเผยแผ่ ให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ